สวัสดีค่ะ พบกับพี่ขวัญในช่อง Channel บ้านๆเหมือนเดิมค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวเหนียวนะคะ ด้วยไมโครเวฟแบบง่ายๆกันค่ะ อันนี้พี่ขวัญใช้ข้าวเหนียวนะคะ ประมาณไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึงถ้วยเต็มนะคะ ก็ประมาณเกือบเกือบถ้วยค่ะ เพราะว่าทานกันแค่สองคนนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวค่ะ ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เพราะว่ามันจะมีพวกเศษฝุ่นเศษผงอะไรนะคะ ประมาณนั้นค่ะ ล้างให้เกลี้ยงเลยนะคะ เราจะแช่ข้าวเหนียวนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสักอย่างน้อย สอง ชั่วโมงนะคะ ข้าวเหนียวเราจะได้มีความนุ่มค่ะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงกันค่ะ พอครบ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็มาซาวออกเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าอาจจะมีเศษขี้ฝุ่นเศษผงเหมือนเดิมนะคะ เราก็ซาวทิ้งไว้นะคะ แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวค่ะ มาใส่ภาชนะที่จะเข้าไมโครเวฟนะคะ ค่ะ อันนี้พี่หวันจะล้างเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีเศษผงเล็กๆอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำกันนะคะ ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ น้ำที่จะเราจะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ ใส่ไปแค่นิดเดียว เพราะว่าเราทำการแช่ข้าวเหนียวไว้แล้วค่ะ ไม่ต้องใช้เยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวเหนียวเราจะเละนะคะ แล้วเราก็เอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ใช้ไฟอุณหภูมิไฟไฟแรงหน่อยนะคะ ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ครบ สิบ นาทีแล้วค่ะ เราก็นำข้าวเหนียวนะคะออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาย้ายภาชนะค่ะ เพราะว่าเราจะยังไม่ทานตอนนี้นะคะ เราก็ตัก ข้าวเหนียวค่ะ ใส่ลงไปในภาชนะนะคะ ที่มีฝาปิดนะคะ เราก็คนๆข้าวเหนียวให้เขาเข้ากันหน่อยค่ะ เพราะว่าก้นๆก็อาจจะมีความชื้นๆมากกว่าด้านบนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ปิดฝาภาชนะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาไปรับประทานได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ทำข้าวเหนียวด้วยไมโครเวฟนะคะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Channel บ้านๆของพี่ขวัญเหมือนเดิมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ